สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะ วันนี้พบกับลุงดิ่งเพชรยนต์เช่นเคยนะครับ วันนี้มีรถครอบครัวนะ7ที่นั่งนะฮะมาแนะนำหนึ่งคันนะฮะคันนี้ได้เป็น Toyota Avanza นะฮะเป็นรุ่น 1.5 S Touring นะครับนะสีดำนะบางเดิมนะครับ ตัว Touring เนี่ยจะเป็นตัวพิเศษนะครับนะได้สเกิร์ตมานะครับ รอบคันเลยนะครับ มาคันนี้เป็นรถ ปี 2013 นะจดทะเบียนปี 14 นะครับ รถมือเดียวนะครับรถมือเดียวใช้งานมาทั้งหมด 160,000 โลนะฮะถือว่าค่าเฉลี่ยน้อยมากนะฮะนะรถ 11 ปีนะฮะใช้ปีละหมื่นกว่าๆนะครับ น้อยมากนะฮะดูแลรักษาดีด้วยนะครับอ่ะคันนี้นะบอกได้เลย สนนราคา 239,000 บาทนะครับฟรีดาวน์เรทฟรีดาวน์นะครับคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 5,200 ตลอดสัญญา 6 ปีนะไม่ใช่ 7 ปีนะ72 งวด 6 ปีนะนี่ครับใครสนใจนะฮะติดตามรับชมคลิปนี้ให้จบนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยมีสอบถามกันเข้ามานะไม่ทันนะตอนนี้มีมาแล้วนะใครสนใจหาอยู่นะด่วนเลยนะครับทักมาได้เลยที่ 0992602443 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะครับอ่ะก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะเดี๋ยวพารับชมรายละเอียดรอบรถนะฮะรอบคันนะแล้วก็ออปชั่นฟังก์ชันนะอ่ะไปเริ่มกันเลยนะ มาที่ดูรอบคันก่อนเนาะนะครับรถสวยใสบางเดิมนะฮะรถมือเดียวนะรถมือเดียวแล้วคันนี้บอกได้เลยว่ากุญแจสำรองก็ครบนะยางเนี่ยลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนนะยางเป็นปี24นะ นี่ฮะไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วสวยใสบางเดิมนะ ใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะฮะอ่ะมาเริ่มกันที่โคมไฟหน้านะฮะโคมไฟหน้าเนี่ยมี ร่องรอยอยู่บ้างนิดหน่อยนะเดี๋ยวขัดสปาให้อีกรอบนะฮะนะ แต่ไม่ถึงกับว่า เหลืองเลยนะฮะมีร่องรอยการเสื่อมของตัวแลกเกอร์นิดหน่อยนะครับทั้งซ้ายและขวาได้เป็นโคมไฟแท้เดิมอยู่นะ แล้วไม่มี ร่องรอยสะเก็ดหินนะฮะลูบไปไม่สะดุดนิ้วไม่สะดุดมือนะฮะนี่แล้วก็จากกระจังหน้าเขาเนี่ยได้เป็นตัวโครเมียมนะฮะคาดมายาวเลยแล้วก็มีโลโก้โตโยต้าอยู่ด้านกลางนะฮะ นี่ฮะโคมไฟหน้าซ้ายหน้าขวายังเป็นของแท้ของเดิมอยู่นะฝากระโปรงหน้าเช่นเดียวกันนะฮะนะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินนะฮะลูบไปเนี่ยไม่สะดุดนิ้วไม่สากมือนะครับอ่ะมาแล้วเรื่องถัดมานะฮะ อย่างที่บอกนะเขาได้เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้ามานะพร้อมกับตัวสเกิร์ตนะฮะนี่ นะฮะ บางเดิมนะได้สเกิร์ตมาด้วยนะรอบคันนะครับ นี่ครับอ่ะไปกันต่อเดี๋ยวไป รับชมภายในห้องเครื่องกันนะครับ มาไปรับชมกันต่อนะฮะให้ดูโดยรวมก่อนนะครับ นี่ครับโอ้โห น็อตไม่มีขยับอ่ะผมบอกเลยนะฮะ นี่ครับ รถเข้ามาแค่ล้างสีนะยังไม่ได้สปานะเดี๋ยวสปาทำความสะอาดให้ทุกซอกทุกมุมเลยนะฮะตัวหัวนงหัวน็อตนะฮะไม่ขยับเลยนะ น็อตแก้มนะฮะน็อตแก้มนะ เนี่ยสวยๆใสๆนะฮะตะเข็บเดิมสวยๆนะเม็ดองเม็ดอาร์คชัดเจนนะฮะมาดูกันที่ซีลอ่อนนะฝากระโปรงนะฮะจิกง่ายๆนุ่มๆแบบนี้นะนี่ฮะติ๊กเกอร์กันกระแทกนะเป็นติ๊กเกอร์ใสนะฮะก็เสื่อมตามสภาพนะฮะนะนี่ฮะ กันกระแทกยังอยู่เลยนี่นะฮะติ๊กเกอร์กันกระแทกนะรูคมกลมสวยทุกช่องทุกรูนะฮะไม่มีผิดรูปผิดร่างสติ๊กเกอร์มอกแท้เดิมอยู่ครบนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์ค นะครับ บางเดิมเลยพี่นะฮะรถมือเดียวด้วยนะเราดูแลรักษาดีนะผมบอกไว้เลยคันนี้นะฮะ ได้ไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะเพราะว่า ผ่อนอยู่ประมาณ 5,200 ตลอดสัญญานะ6 ปีนะฮะ6 ปีนะฮะตัวคานนะ เดิมๆนะฮะนะครับ นี่ครับ คานเดิมสวยๆนะครับ อ่ะมาดูกันที่กระโหลกโช้คนะฮะกระโหลกโช้คนะตัวนงตัวน็อตนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คนะ ชัดๆคมๆแบบนี้นะฮะเห็นไหมซีลทางมะพร้าวนะฮะซีลอ่อนเดิมตะเข็บเดิมสวยๆนะครับ นี่ครับ มาดูกันที่ด้านล่างนะคานนะฮะ เห็นไหมนะฮะไม่มีร่องรอยการทำมานะฮะตัวคานนะฮะด้านล่างมีตัว แผงกันกระแทกใต้ท้องเครื่องมาให้ด้วยนะนี่ฮะ เห็นไหมดูนู้นนะ ฮะ นี่ดูคานซ้ายขวานะครับเดิมๆสวยๆนะฮะ คานเดิมๆสวยๆเลยพี่นะฮะ กระโหลกโช้คนะฮะงามๆแจ่มๆนะฮะซีลอ่อนเดิมตะเข็บเดิมสวยๆนะครับมาดูกันที่ตัวเครื่องนะนี่อย่างที่บอกนะ ฝาเสื้อสูบนะฮะ ไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนซีลเปลี่ยนประเก็นนะฮะ ไม่มีคราบน้ำมันนะ ไม่มี เสื้อสูบโกงน้ำไม่ดันแน่นอนนะฮะ เนี่ย แห้งๆคลีนๆครับพี่นะครับแห้งๆคลีนๆนะ บางเดิมเลยนะฮะมาร์ค QC แต้มสี ABS นะฮะอยู่ครบหมดเลยนะฮะ นี่ฮะตัวเครื่องมาร์ค QC แต้มตรงแต้มสีนะฮะ รถขนาดอายุ11 ปีเนาะนะฮะ เนี่ยไม่มีร่องรอยน็อตขยับเลยนะแผ่นเพจนะฮะแผ่นเพจนี่เห็นไหม นี่แผ่นเพจนะฮะไม่ยับไม่พับไม่งอนะฮะไม่มีร่องรอยการแกะการตอกใหม่นะนี่ฮะ สวยบางเดิมนะครับ อ่ะไปกันต่อนะฮะ น่าใช้คันนี้นะผ่อนอยู่ประมาณ 5,200 นะฟรีดาวนะรายได้ 12,000 ขึ้นไปนะขอรายได้ 12,000 ขึ้นไปนะล้อแม็กอลอยนะฮะ เนี่ยอย่างที่แจ้งนะรถล้างเฉยๆนะฮะยังไม่ได้สปาทำความสะอาดเต็มขั้นเลยนะ เนี่ยเอามาล้างเฉยๆเนี่ยยังแบบ น่าใช้อ่ะนะ นี่ยางปี24นะยางปี24นะฮะเป็นมิชลินนะขอบ15นะฮะนะเรามาดูช่วงล่างนะ เนี่ยไม่มีสนิมนะไม่มีร่องรอยปากผุนะครับไม่มีสนิมนะ รูน็อตรูพรมต่างๆกลมสวยชัดเจนนะฮะไม่มีผิดรูปผิดร่างไม่มีร่องรอยการทำมานะ อย่างที่บอกนะฮะเขาได้สเกิร์ตมารอบคันนะนี่ใช้ ประตูเนาะก็จะเป็นสเกิร์ตก็ไม่มีปีไม่มีแตกไม่มีอ้านะ แล้วดูผิวพรรณเหลี่ยมสีสันตัวรถนะฮะ ผิวเงาเงาฉ่ำๆเลยนะ ดูแลรักษาดีนะฮะ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะ กระจกมองข้างนะฮะกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านะ นี่ครับได้คิ้วกันศาสตร์ประตูมานะดีเลยนะฮะ คิ้วกันศาสตร์ประตูนะ อ่ะ มาเขา ติด เบ้ากันรอยมือเปิดนะเป็นโครเมียมนะฮะ แต่รู้สึกจะมีอ้านะรู้สึกจะมีอ้านะฮะ ใครต้องการให้เอาออกแจ้งได้นะแจ้งได้นะฮะนะตัวเบ้ากันรอยนะเข้ากันรอยเล็บนะฮะก็ดีเลยนะไม่กินเนื้อสีเนาะได้เป็นมือเปิดแบบคม สีเดียวตัวรถนะเขาใส่ตัวครอบมาด้วยนะครอบเป็นโครเมียมนะฮะ นี่สามารถไขกุญแจจากฝั่งนี้ได้ด้วยนะ ตัวแผงประตูนะ นี่ฮะ นี่ตะเข็บเดิมสวยๆนะฮะซีลเดิมนะ เข็บเดิมซีลเดิมนะฮะชัดๆนะ ตัว มีร่องรอยการใช้งานบ้างนะเนี่ย มีร่องรอยการใช้งานบ้างไม่ถึงกับขั้นน่าเกลียดนะพี่นะครับ นี่ ฟิล์มนี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่รอบกันแล้วนะเป็นลามิน่านะฮะนะเป็นลามิน่านะ อ่ะมากันต่อนะครับนะ รุ่นนี้เขาจะได้ตัว scuff plate สแตนเลสมานะฮะเป็นประทับ ตัวหนังสือAvanza มาด้วยนะ ใช้ตรงนี้นะที่จะเจอกันบ่อยๆนะฮะนอกจากโครงสร้างแล้วนะจะเป็นตำหนิอันนี้ไม่มีกินเนื้อสีนะถือว่าดูแลรักษาดีเลยนะ นี่ฮะได้ พยางนะผมปูพื้นมาเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ คอนโซลนะฮะนี่ฮะ ไม่มีร่องรอยการ เจาะหรือว่าร่องรอยขีดข่วนนะพี่นะนี่ฮะ ไม่มีเลยนะครับว่าปกติเนี่ยผมจะเห็นเป็นคอนโซลเนี่ยจะเป็นรอยวางเอกสารวางอะไรแล้วมันเป็นรอยขีดข่วนนะฮะภายในได้เป็นเบาะหนังนะพี่นะครับภายในได้เป็นเบาะหนังนะเบาะฟูๆตึงๆนะครับเนี่ยเดินตะเข็บได้เท่านะมีตัวรูระบายความร้อนให้ด้วยนะฮะทุกที่นั่งเลยนะฮะดีเลยนะฮะทั้งที่นั่งแล้วก็พนักพิงนะ จะได้ระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะฮะ นี่ครับ อ่ะไปกันต่อนะฮะมาที่น็อตประตูหลังนะ นี่ครับหัวน็อตใสๆนะฮะหัวน็อตใสๆอย่างนี้เลย นี่ น็อตไม่ขยับนะฮะน็อตไม่ขยับนะอ่ะ ไปกันต่อนะครับนะ แผงประตูหลังนะฮะประตูหลัง นี่ฮะ คือดูดินะฮะมีแค่ประมาณนี้นะฮะมีแค่ประมาณนี้นะฮะ มีแค่ประมาณนี้นะแต่ตัวพวกเนี้ย เนี่ย ไม่มีเลยนะฮะ นะอันนี้มันเก็บงานให้ไม่ได้นะพี่นะมันเป็นลาย ทูโทนเขานะครับ ก็ทีแรกว่าจะให้น้องๆเนี่ยช่วยเก็บงานทำสีไม่ได้ฮะนะเป็นทุกอันเลยนะฮะ นี่ครับมาดูที่นั่งตอนสองนะ ดูดินะ เบาะก็ฟูๆตึงๆนะ นี่ เดี๋ยวสปาทำความสะอาดให้อีกรอบนะเบาะสามารถพับได้นะ นะครับเพจนะฮะกันรอยชายบันไดนะครับ เบาะสามารถพับได้นะเราพับได้ง่ายด้วยนะสวิงขึ้นได้นะนี่ฮะขึ้นลงสะดวกสบายเลยนะฮะ ผู้สูงอายุก็ขึ้นได้นะไม่รถไม่สูงมากเนาะ แต่ให้น้องๆหนูๆนะฮะขึ้นลงจะง่ายกว่านะที่นั่งแถวหลังนี่นะฮะมีหัวหมอนแล้วปรับเอนได้ด้วยนะดูดินะฮะเกือบนุ่น ปรับเอนได้ด้วยนะฮะ อ่ะไปกันต่อนะครับ ตัวมีตัวนี้นะ เดี๋ยวผมสั่งของสั่งอะไรอยู่นะฮะ นี่ตัวช่องแอร์นะ ที่นั่งตอนหลังนะปรับพัดลมแอร์ได้นะฮะ มีตัวนี้นะมันหักนะขามันหักนะฮะเดี๋ยวผมสั่งอะไรอยู่นะครับนี่ฮะขึ้นลงได้สบายนะทั้งซ้ายและขวานะพับได้สองฝั่งเลยนะฮะมาดูกันต่อนะฮะนะ ล้อหลังนะ นี่ฮะ ดอกก็หนาๆโอ้โหผม ลูกค้านะเปลี่ยนมาสดๆร้อนๆนะเอามาดูด้านหลังนะฮะเนี่ยเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คสวยๆเลยนะฮะไม่มีร่องรอยสนิมไม่มีปะผุนะครับมา ไปกันต่อนะฮะ ด้านท้ายนะมาดูโดยรวมก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วรถครอบครัวนะ7ที่นั่งนะในเมืองนี่คล่องตัวเลยนะฮะในเมืองคล่องตัวเลยนะเครื่องยนต์ 1,500 นะกระทัดรัดเลยนะเดินทางไกลต่างจังหวัดได้นะสบายนะ7ที่นั่งนะ นี่ท้ายนะได้สเกิร์ตมารอบคันนะพร้อมทับทิมซ้อนแสงนะฮะสองฝั่งเลยซ้ายขวานะครับ นี่ โคมไฟท้ายแท้เดิมนะ นี่แต่โคมไฟท้ายใสกว่านะฮะ สวยใสกว่าเนาะ ด้านหน้าอย่างว่านะมันเปิดไฟวิ่งกลางค่ำกลางคืนนะอุณหภูมิความร้อนเยอะกว่านะฮะ นี่ฮะไม่มีกรอบไม่มีแตกนะฮะ ก็ตัวหนังสือตัวอักษรนะฮะ Avanza นะตรงกลางเขาจะมีตัวคาดโครเมียมให้มานะฮะพร้อมโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะ มีรูไขกุญแจด้วยนะนี่ฮะ 1.5S นะแล้วก็อันนี้ ไม่ติดเพิ่มปะเพราะว่าอันเดิมเนี่ยน่าจะเป็น เป็นโครเมียมนะ นี่ลูกค้าน่าจะติดเพิ่มนะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะปัดน้ำวนหลังไล่ฝ้าหลังนะฮะมีให้ครบเสร็จสับนะฮะแล้วก็ตัวไฟเบรกดวงที่3นะสปอยเลอร์หลังนะฮะนี่ฮะตัวสีหลังคานะฮะเงาเงาฉ่ำๆนะฮะสีไม่ลอกไม่ร่อนนะฮะไม่ซีดไม่จางนะไม่มีรอยขี้นกไม่มีคราบยางไม้ ไม่มีรอยบุบไม่มุด อาคารหรือว่าสะพานกลับรถเนาะนี่ฮะ สวยๆเลยนะมาเปิดฝาท้ายดูนะครับนะฮะ ใครสนใจด่วนเลยนะ รถสภาพแบบนี้เนี่ยอยู่ไม่นานแน่นอนนะฮะนี่ฮะสั่งเปิดฝาท้ายได้นะเปิดฝาท้ายเนี่ยคือโช้คเนี่ยนะไม่มีรั่วซึมนะฮะเปิดได้สุดเลยนะฮะ เป็นรถอเนกประสงค์นะฮะ นี่มาดูกันต่อนะฮะนะ เม็ดองเม็ดอาร์คนะฮะชัดๆนะฮะ เม็ดองเม็ดอาร์คนะชัดๆตะเข็บเดิมสวยๆนะฮะนะนี่ฮะตะเข็บสวยๆตรงอย่างนี้นะ นะครับตะเข็บสวยเลยนะครับไม่มีโดนมานะครับ เนี่ยตะเข็บชัดๆสวยๆนะฮะ น็อตฝาท้ายนะฮะ ซ้ายขวานะครับ นี่ ตะเข็บสวยๆครับนี่นะฮะไม่มีโดนมานะฮะไม่มีโดน อ๋อ โคมไฟ โอ้เปลี่ยน โคมไฟเขาเปลี่ยนนะน่าจะเปลี่ยนนะ มีหน้าแหละนะสวยใสเลยนะฮะ นี่ อย่างว่านะรถมัน10 กว่าปีนะฮะตัวพวกพลาสติกเนี่ยมันน่าจะกรอบอะไรบ้างนะตัวเบาะ3ครับผมนะสามารถ ปรับได้นะฮะนะก็ ตรงนี้นะด้านข้างนะฮะ ปรับแล้วก็พับตัวเบาะได้นะฮะนี่ <laughs> นี่ฮะพับได้อย่างนี้นะ แล้วก็สวิงไปได้อีกนะฮะใครจะพับเรียบก็ได้นะฮะจะเอาตอน2มาเรียบแล้วก็วางของคาดยาวเลยก็ได้นะ แล้วดูนะด้านที่นั่งตอน3นะฮะมีพนักเท้าแขนด้วยนะไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะผมชอบตรงที่ว่าแบบเขา เหมือนดูแลรักษาดีอะนะส่วนมากเนี่ยจะเห็นพวกกาบพลาสติกเนี่ยนะฮะมีร่องรอยขีดข่วนนะใช้งานเนี่ยนะฮะยังไงก็ต้องมีนะแต่คันนี้โอ้โหนะ บางเดิมเลยมาดูดินี่ด้านท้ายนะ กันรอยท้ายดูดินะฮะ ร่องรอยเขา ผมว่าเขาดูแลรักษาดีอะนะครับผมว่าเขาดูแลรักษาดีนะฝ้าเพดานก็สะอาดสะอาดนะครับ นี่ฮะ โอ้นะได้ไปใช้งานยาวๆเลยคันนี้นะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะช่วงล่างดีนะ บอดี้เดิมนะ นี่ครับ มีประมาณนี้คือแบบร่องรอยมีประมาณแค่แบบนะไอเนี้ยนะฮะแล้วก็เก็บงานให้ไม่ได้นะตัวนี้ก็พับได้นะตัวนี้พับได้นะฮะ นี่นะขึ้นลงสะดวกสบายครับนะรถครอบครัว7ที่นั่งนะใช้งานในเมืองคล่องตัวแน่นอนนะเดินทางไกลอยากท่องเที่ยวต่างจังหวัดสะดวกสบายนะไปได้7คนเลยนะฮะ ไปได้7คนเลยนะ มาคนขับใช้งานเยอะสุดแล้วนะดูดิ ตรงนี้ไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะฮะมีลอกนะประมาณตรงนี้นะฮะตัวหนังสือตัวอักษรไม่มีเลือนไม่มีจางนะฮะ สภาพเพจนะฮะ นะฮะ239,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 5,200 นะฮะ6 ปีนะฮะตลอดสัญญานะครับ สนใจทักมาเลย 0992602443 นะครับนี่พาชมแบบ แทบจะทุกอนูของตัวรถแล้วนะฮะ เนี่ยตัวติ๊กเกอร์ เติมลมยางอยู่ครบนะฮะ มากันที่คนขับนะฮะมีร่องรอยใช้งานบ้างนะ ฮะ มีย่นมีอะไรบ้างเนาะนิดหน่อยนะฮะไม่มีปีกไม่มีแตกนะฮะ ผมว่าเขาน่าจะหุ้มมาใหม่นะฮะ ผมว่าเขาน่าจะหุ้มมาใหม่นะฮะไม่เป็นไรนะฮะมากันที่ด้านข้างนะฮะ กระจกมองข้างนะปรับไฟฟ้านะยังไม่มีตัวพับไฟฟ้านะอันนี้ก็จะเป็นไร้ฝ้าหลังนะฮะไร้ฝ้าหลังนะ เป็นกุญแจไขสตาร์ทพวงมาลัย multifunction นะฮะพวงมาลัยก็ไม่ลอกไม่ร่อนนะ นี่ฮะ แต่ที่พวงมาลัยไม่มีซีดจางนะ ไม่มีลอกนะ นะฮะไม่มีลอกเลย อ่ะไปกันต่อนะ เขาติดเป็นจอ Android มาให้นะพี่นะฮะพร้อมกับตัวกล้องถอยนะฮะนี่ดีเลยนะฮะ ไฟฟ้ามากแอร์อนาล็อกปรับใช้งานง่ายนะฮะ มีที่จุดบุหรี่แล้วก็แก้เก็บของนะฮะนะสามารถต่อ USB ได้นะฮะได้เป็นเกียร์ ตัวขั้นบันไดนะฮะ มี D1 D2 D3 นะฮะมีโหมด low นะขึ้นลงทางลาดชันนะฮะไปได้ทั่วไทยแน่นอนนะฮะไม่ต้องกังวลนะฮะนะนี่ฮะ พละกำลังตัวเครื่องยนต์เหลือเฟือนะฮะ เรามาดูกันที่ฝ้าเพดานนะฮะ มีร่องรอยขระนิดหน่อยนะครับนะใครต้องการให้ออกก็แจ้งได้นะฮะนี่ฮะ ถือว่าดูแลรักษาดีนะพี่นะครับ แล้วนี่ฮะมีตัวกรองอากาศนะฮะกรองฝุ่น PM 2.5 ได้เลยนะครับอ่ะไปกันต่อนะฮะ โอ้มาเดี๋ยวผมสรุปให้เนาะคันนี้นะ อ่ะคันนี้นะครับ Toyota Avanza 1.5 S Touring นะฮะ รถปี 2013 จดทะเบียนปี 14 นะฮะเลขไมล์ 160,000 โลนะครับ คันนี้สนนราคา 239,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 5,200 72 งวดนะฮะตลอดสัญญานะครับหรือใครจะดาวน์หรือจะผ่อน งวดสั้นลงก็ได้นะฮะสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยนะฮะที่ 0992602443 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะฮะอยากให้โทรหรือ add ไลน์ดีกว่านะครับผมตอบได้เร็วกว่าเนาะโอเคก่อนจากกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนลูกค้าไปในตัวนะฮะเพราะว่ามีรถสวยๆหรือว่ามีอะไรดีๆนะผมอัพคลิปทุกวันนะฮะเผื่อเด้งเตือนไปที่หน้าจอโทรศัพท์แล้วมีคันไหนถูกตาต้องใจเหมือนคันนี้จะได้ทักทายก็มาพูดคุยสอบถามกันนะฮะมีทุก segment นะมีเยอะเลยอันนี้ผมอยู่สาขา2นะรถก็มีอยู่แค่ประมาณ40กว่าคันนะสาขา1ผมมี200ประมาณ270นะแล้วก็ในสต็อกมีอีกประมาณ100กว่าคันนะฮะอันนี้มาอยู่สาขา2นะฮะใครสนใจเผื่อมีรุ่นไหนถูกใจต้องใจเนาะนะครับโอเคขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ